ครับมาสรุปผลแล้วก็สถานการณ์สำคัญของศึก MotoGP สนามที่ 13 ของฤดูกาลนี้ ใช้ชื่อรายการว่าทิสโซอารากอนกลางปีนะครับดวลความเร็วกันที่มอเตอร์แลนด์อารากอนสนามวนซ้ายที่ยากมากๆ และก็เป็นไอคอนแห่งหนึ่งของสนาม MotoGP ที่ประเทศสเปนเลยก็ว่าได้ สนามแห่งนี้ครับมาดู grid start กันก่อน grid start เนี่ยฟรานเชสโก บันยาย่าครับได้ออกตัวแถวหน้าจาก pole ขนาบข้างด้วย teammate แจ็คมิลเลอร์แล้วก็ฟาบิโอ กวาตาราโรจ่าฝูงบนตารางแชมเปี้ยนชิพ กวาตาราโรก่อนแข่งสนามนี้นำบนจ่าฝูงนะครับนำเหนืออันดับ 2 อย่างโจอันเมียถึง 65 คะแนนทำให้ตัวเขาเองเนี่ยสามารถที่จะบริหารแชมเปี้ยนชิพได้โดยไม่กดดันมากนัก แถวที่ 2 ครับ grid ที่ 4 5 6 มีมาร์ค มาเกสครับ ขนาบข้างด้วยฮอเก้ มาติน rookie จากพรามักเรซิ่งครับรถแข่งดูคาติ grid ที่ 6 เนี่ยเป็นของอเล็ก เอสปาการโรครับนักบิด Spanish เจ้าถิ่นอีกคนนึงครับ จากอ p ิเลียเรซิ่ง มาดูแถวที่ 3 ครับโจอันเมียแชมป์โลกครับจากทีมซูซูกิเอ็กซ์ตาขนาบข้างด้วยโปเอสปาการโรเรปโซฮอนด้าและ rookie ครับ เอเนียบาสเซนี่ครับจากวินเทียเอสปอนโซรามา แถวที่ 4 ครับ grid ที่ 10 11 12 มีโยฮันซาโก้ทาคากินาคากามิ และก็แบรดบินเดอร์ แถวที่ 5 ครับอีเคเลโกนาอเล็กซ์มาเกส และก็คาร์ลครัชโลครับ แถวที่ 6 ดานิโล เปตุชชี ลูก้า มารินี และก็มิเกล โอลิเวราครับ แถวที่ 7 มาริก เบียเลสครับ นักบิด คนใหม่ของ Aprilia Racing Team แต่ว่าเป็นหน้าเก่าของ MotoGP ครับ 20 เนี่ยเป็นของอเล็กซ์รินครับแชมป์ปีที่แล้วแล้วก็ขึ้นโพเดียมด้วยถึง 2 ครั้งนะครับ ได้ออกตัวจาก grid แถวหลังเลยครับ วาเลนติโน รอสซี่ออกตัวจาก grid ที่ 21 นะครับ แล้วก็เจค ดิกสัน grid ที่ 22 สนามนี้ tire choice นักแข่งเกือบทุกคน ใช้ hard soft นะครับ ยางหน้าเป็นยาง hard แล้วก็ยางหลังเป็น soft มีเพียงคนเดียวที่เลือกใช้ medium soft นั่นเอง นี่บริเวณ grid start ครับ ก่อนเริ่มการแข่งขัน โจอันเมียครับ ก่อนแข่งสนามนี้รั้งอันดับ 2 บนตารางแชมเปี้ยนชิพ ออกตัวจาก grid ที่ 7 ใช้ยาง hard soft เช่นเดียวกับนักแข่ง 20 คนบน grid start อเลสปาการโรครับกำลังโดดเด่นเลยทีเดียวกับการพาเปเลียนั้นสร้างผลงานครับ ได้ออกตัวจาก grid ที่ 6 hard soft เช่นเดียวกันครับ และนี่คือโปเอสปาการโรครับ โปออกตัวจาก grid ที่ 7 ครับสนามนี้แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ย ผลงานต้องค่อยๆไล่กันไปนะครับโปออกตัวจาก grid ที่ 8 ขออภัยนะครับ ก่อนแข่งสนามนี้เนี่ยรั้งอันดับที่ 14 บนตารางแชมเปี้ยนชิพ มี 52 คะแนน สนามที่แล้วเพิ่งจะคว้า pole กับ Honda มาได้ และนี่คือเปกโก้ บันยาย่าครับก่อนแข่งอยู่อันดับที่ 4 บนตารางแชมเปี้ยนชิพครับมี 136 คะแนน ได้ออกตัวจาก pole ครับฟรานเชสโก บันยาย่านักบิดอิตาเลียน จากทีมโรงงานดูคาติ แจ็คมิลเลอร์ครับ grid ที่ 2 ก่อนแข่งอยู่อันดับที่ 5 บนตารางแชมเปี้ยนชิพมี 118 คะแนน เป็นอีกหนึ่งคนที่คาดกันว่าจะสร้างผลงานได้ดีในสนามนี้ แจ็คเนี่ยคว้าชัยชนะใน MotoGP มาแล้วทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เดี๋ยวเรามาติดตามกันดูว่าแจ็คจะทำผลงานได้ดีแค่ไหน และนี่คือฮอเก้มาตินครับ ฮอเก้มาติน เป็นหนึ่งในคนที่โดดเด่นสุดๆนะครับ ขึ้นมาพรีเมียร์คลาสชนะไปแล้ว 1 ครั้ง ขึ้นโพเดียม 3 ครั้ง แล้วก็คว้า pole ไปทั้งหมด 3 ครั้ง น่าจับตาดูครับคนนี้ มาร์ค มาเกสครับ มาร์คเนี่ย ถูกเต็งถูกคาดว่าจะเป็นหนึ่งในผู้ชนะในสนามนี้ นะครับ แต่ว่าด้วยสภาพร่างกายของเขาก่อนเข้าสู่การแข่งขัน มาร์คยอมรับว่าสภาพร่างกายของเขาในตอนนี้จะไม่สามารถสู้อย่างเต็มที่ได้ตลอดทั้ง race แต่ทุกคนก็เห็นแล้วว่าใน race เนี่ยมาร์คแสดงอะไรออกมาให้ทุกท่านได้เห็น แล้วมาต่อตรงนี้ครับอเล็กซ์รินครับโอ้โห อย่างที่เรียนให้ทราบ ปีที่แล้วเขาขึ้นโพเดียม 2 ครั้งนะครับ เพราะว่าที่มอเตอร์แลนด์อราก้อนเนี่ยแข่ง 2 ครั้งเลย ชนะ 1 ครั้งแล้วก็อันดับ 2 อีก 1 ครั้ง แต่ว่าสนามนี้ครับอเล็กซ์รินออกตัวจาก grid ที่ 20 เหนื่อยหน่อยครับ มาต่อตรงนี้อเล็กซ์มาเกสครับ ค่อยๆทำผลงานดีขึ้นมาเรื่อยๆครับ มาริกเบียเลสได้รับการจับตามองอย่างมากครับ คะแนนสะสมเขายังคงอยู่อันดับ 7 ที่บนตารางแชมเปี้ยนชิพมี 95 คะแนน สนามนี้ออกตัวจาก grid ที่ 19 เริ่มต้นใหม่กับทีมใหม่อพิเลีย ดังนั้นคะแนนสะสมก็จะบวกไปเลยนะครับ แต่ เป็นงานยากสำหรับมาริกเบียเลสครับ เดอะด็อกเตอร์วาเลนติโน รอสซี่ครับ นี่คือ race สุดท้ายที่จะแข่งขันกันที่มอเตอร์แลนด์อารากอน ดังนั้น race นี้เขาพร้อมที่จะทำอย่างเต็มที่ แต่ในการแข่งขันมันไม่ง่าย โยฮันซาโก้ครับ สนามนี้ดูกร่อยๆไปครับ ได้ออกตัวจาก grid ที่ 10 และนี่คือแฟนๆของ LDR Blow ครับ แฟนๆของฟาบิโอ กวาตาราโรนั่นเองนะครับ ลูก้ามารินีครับ ออกตัวจาก grid ที่ 17 นี่คือตัวเลือก Tire Choice นะครับที่เอามาให้ดู จะสังเกตเห็นได้นะครับว่า ตัวเลือก Tire Choice Hard Soft เกือบหมดทุกคนเลย มีแค่เพียงโยฮันซาโก้เท่านั้นเองที่ใช้ Medium Soft นี่คืออันดับหลังจากที่ผ่านรอบแรกไปนะครับ ออกสตาร์ทไปโยฮันซาโก้ตกไปนู่นเลยอันดับ 13 นะครับ คนที่แรงขึ้นมาก็คือมาร์คมาเกส สตาร์ทจาก grid ที่ 4 ทะยานขึ้นมาอยู่อันดับที่ 2 ฟาบิโอกวาตาโรจะสังเกตเห็นได้เลยครับ ออกสตาร์ทรอบแรกตกไปอยู่อันดับที่ 7 โจอันเมียพุ่งจากอันดับ 7 ขึ้นมาอยู่อันดับ 5 แต่รอบแรกเลยครับ อันดับตรงนี้เปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะในรอบแรก ส่วนคนที่ออกตัวแล้วก็รักษาตำแหน่ง holeshot ได้ดีจริงๆ นั่นก็คือ ฟรานเชสโก บันยาย่าครับออกจากโพลรักษาตำแหน่งผู้นำไว้ได้ เนี่ยครับจังหวะเริ่มต้นออกตัวครับ แล้วคนแรกที่พลาดล้มไป น่าเสียดายครับล้มเร็วจริงๆที่โค้ง 5 อเล็กซ์ มาเกสครับ น่าจะมีอาการบาดเจ็บอยู่เล็กน้อยครับ และมาต่อตรงนี้ครับเจค ดิกสันล้มในรอบที่ 2 นักบิดอังกฤษจากปิโตรนัส ยามาฮ่า SRT นี่คือหลังจากที่ผ่าน 6 รอบแรกไป หลังผ่านการแข่งขันช่วงแบบที่มันเข้มข้นแล้วก็ไล่กวดกันอย่างมันสุดยอดแล้วนะครับมาร์ค มาเกสเนี่ยไล่บี้ไล่บี้กันมาเรื่อยๆไล่บี้แล้วเขาก็ค่อยๆเติม race pace ขึ้นมาเรื่อยๆครับทำ fastest lap อยู่อย่างต่อเนื่อง มาร์ค มาเกสเข้ามาจี้ ฟรานเชสโก บันยาย่าเหลือ ต่ำกว่า 0.1 0.2 0.3 วินาทีตลอดเวลาเลยนะครับระยะห่างตรงนี้ขณะที่ช่วงท้ายเนี่ยโจอันเมียขึ้นมาอยู่อันดับที่ 3 แต่ว่าระยะห่างจากกลุ่มนำมากถึง 4.4 ครับ โอกาสที่โจอันเมียจะขึ้นเป็นผู้ชนะเนี่ยไม่มีแล้วดังนั้นเขาต้องรักษาอันดับที่ 3 ไว้ให้ได้ อันดับ 3 เนี่ย โจอันเมียทำผลงานได้ดีจริงๆนะครับขณะที่อเลส เอสปาการโรแล้วก็แจ็คมิลเลอร์ไล่ไม่เข้าเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ ฟาบิโอ กวาตาราโรหล่นไปไกลครับต้องไปไล่บี้กับนู่นเลยนะครับเอเนีย บาสเซรินีทากะนาคากามิเพื่อชิงอันดับ 8 กัน ช่วงท้ายครับเป็นการ ไล่บี้กันแบบบีบหัวใจแฟนๆทั่วโลกครับ6รอบสุดท้ายยังไม่เท่าไหร่ มาร์ค มาเกสเปิดเกมแล้วแต่ยังไม่ตัดสินใจแซงนะครับ พอมาถึงช่วงนี้ครับนี่คือจังหวะที่ 5 รอบสุดท้ายแล้วอเลส เอสปาการโรพยายามเติม race pace ครับจะชิงตำแหน่งโพเดียมกับโจอันเมียแต่มันไม่เพียงพอครับช่วงท้ายเนี่ยยางไม่ไหวแล้ว heart rate ของฟรานเชสโก บันยาย่า เต้นเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ173โอ้โห BPM หัวใจเต้นตุบๆครับใครโดนมาร์กไล่เนี่ยกดดันแน่ๆ นี่ครับจังหวะนี้เข้า4รอบสุดท้ายมาร์คเริ่มที่จะหาจังหวะแซงแล้ว จังหวะแซงของมาร์ค มาเกสเนี่ย มีให้เห็นหลายครั้งโดยเฉพาะโค้งซ้ายแต่ว่าบานทุกครั้งเลยนะครับพอบานออก ก็กลายเป็นว่าเปกโก้ บันยาย่าช้อนในได้ทุกครั้งที่มาร์ค มาเกสแซงเนี่ยครับ3รอบสุดท้ายโค้งนี้ มาร์คแซงเข้ามาข้างใน แต่พอแซงปุ๊บ บานออกครับโดนเสียบในอีกโอ้โหชิงไหวชิงพริบกันน่าดูครับ นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งช่วงรอบสุดท้าย มาร์ค มาเกสพยายามที่จะเสียบข้างในครับแต่เปกโก้บัญญาย่า นิ่งมากขับดีมากท้ายที่สุดเปกโก้บัญญาย่าคว้าชัยชนะไปครองครับเราได้เห็นทารอสซี่แล้วก็ทางด้านจีจี้ดาลินยาครับนั่งลุ้นนั่งเกรงแบบแทบจะไม่มองจอแล้วครับในการแข่งขัน แล้วก็จบการแข่งขันด้วยชัยชนะของเปกโก้บัญญาย่าเฉียดฉิวจริงๆครับมาร์ค มาเกสบู๊หนัก อัลเบโต พูชซึ่งเป็น team boss ของ SRC กับ Honda เนี่ยก็ลุ้นหนักเหมือนกันครับ และนี่ครับผู้ชนะ ฟานเชสโก บัญญาย่าครับ ได้ 25 คะแนนเต็มไป อันดับที่2เนี่ยเป็นของมาร์ค มาเกสครับ อันดับที่3โจอันเมีย ต้องชื่นชมครับนี่คือชัยชนะครั้งแรกของเปกโก้บัญญาย่าปลดล็อกได้สำเร็จกับการแข่งขันในพรีเมียร์คลาสครับคว้าชัยชนะได้สักทีหนึ่ง หลังจากที่รอคอยมาหลายปีครับ นี่คือการปลด skin ทองของเขาเองครับฟรานเชสโกบัญญาย่าสู้กับมาร์ค มาเกสได้มันจริงๆ นี่ฮะ อาจารย์ใหญ่ the Doctor วาเลนติโน รอสซี่มาแสดงความยินดีกับศิษย์รักฟรานเชสโกบัญญาย่าครับซึ่งก่อนเข้าสู่การแข่งขันเนี่ยวาเลนติโน รอสซี่เองก็บอกว่าอยากให้เปโก้ชนะได้สักทีนะครับเขาจะได้สัมผัสบรรยากาศการเป็นผู้ชนะและก็ก้าวขึ้นไปเป็นนักบิดระดับแชมป์โลกได้สักทีนะครับ มาต่อกันครับ มาร์ค มาเกสสปิริตสูงครับเข้ามาแสดงความยินดีกับเปโก้บัญญาย่าครับสู้กันสนุกมาก คือในสนามนี้เนี่ยก่อนแข่งมาร์ค มาเกสเองก็บอกว่าเขายอมรับว่าสภาพร่างกายเขาไม่สามารถที่จะสู้ได้แบบ ขับเคี่ยวได้แบบ full performance จริงๆครับแต่ว่าใน race นี้ก็แสดงให้เห็นว่าเขาถึงแม้จะบาดเจ็บแต่ก็ยังสู้แล้วก็ทำผลงานได้ดีจริงๆ ออกสตาร์ทได้ดีตั้งแต่รอบแรกนะครับจาก grid ที่ 4 ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 2 หลังผ่านโค้งแรกแล้วก็ไล่บี้กับเปกโก้บัญญาย่ากดดันตั้งแต่รอบแรก จบการแข่งขันอันดับที่ 2 ครับกลับมาขึ้นโพเดียมได้อีกครั้งหนึ่งสำหรับมาร์ค มาเกส ขณะที่คนที่ต้องชื่นชมสุดๆแล้วก็ จริงๆเลยครับก็คือเจ้าของรถแข่งหมายเลข 63 ฟรานเชสโกบัญญาย่าครับ set race pace มาได้ดีจริงๆกับยาง hard soft และทำผลงานยอดเยี่ยมครับทั้งนิ่งทั้งบู๊ทั้งบุ๋นขี่บังมาร์ค มาเกสได้ตลอดโดนแซงก็นิ่งครับกลับคืนแซงกลับคืนได้ประมาณ 5-6 ครั้งที่มาร์ค มาเกสพยายามเปิดเกมบุกใส่ดังนั้นคู่ควรแล้วกับการเป็นผู้ชนะในสนามนี้และเป็นผู้ชนะครั้งแรกของตัวเขาเองในการแข่งขันพรีเมียร์คลาสครับด้านหลังโน่นคือโจอันเมียครับ โจอันเมียผลงานดีครับต้องชื่นชมออกสตาร์ทจาก grid ที่ 7 แล้วก็ขยับขึ้นมาจบการแข่งขันบนโพเดียมครับ นี่คือมาร์ค มาเกสครับโอ้โหทีมมาแชลที่มอเตอร์แลนด์อารากอนเข้ามาแสดงความยินดีด้วยครับ แน่นอนครับสนามนี้เป็นสนาม home race ของเขานะครับแล้วก็ผลงานเยี่ยมจริงๆมาร์ค มาเกสครับ เปโก้ บันยาย่าครับ นี่เลยครับ ชัยชนะครั้งแรกหอมหวานสุดๆ เข้ามาก็มาแสดงความยินดีกับทีมงานที่บริเวณ parc fermé ครับ นี่ครับจีจี้ดารินยาครับ team boss ของดูคาติทีมครับได้เฮสุดเสียงครับ ทีมสีแดงครับนี่เปโก้มาแล้วครับเข้ามาแสดงความยินดี นี่ครับก็ ทีมงานเนี่ยเฮครับเพราะว่าลุ้นหนักมากครับสำหรับเปโก้ บันยาย่าแล้วก็สนามนี้เนี่ยเป็นการคว้าชัยชนะครั้งแรกของเขาด้วยดังนั้นทีมงานก็เฮแล้วก็ ยินดีกับเปโก้อย่างมากครับ เอเนีย บาสเตียนินี่ครับ สนามนี้ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับ จบการแข่งขันในอันดับที่ 6 เป็น race ที่ยอดเยี่ยมมากครับ พอจบ race นี้อันดับ 6 ครับเอเนีย บาสเตียนินี่ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 16 บนตารางแชมเปี้ยนชิพมี 45 คะแนนแล้ว มาร์ค มาเกสครับก็ ยิ้มได้ นะครับยิ้มออกเข้ามาคุยกับทีมงานครับ เขาบอกว่านิดเดียวนิดเดียวนะครับมาร์ค มาเกสบอกว่านิดเดียวจริงๆแต่เขายอมรับว่าเปโก้เจ๋งจริงๆครับในสุดสัปดาห์นี้ คนนี้ครับโอ้โห หายไปจากจอ มีซีนให้ดูอยู่ประมาณ 3-4 รอบช่วงที่ต้องไป ไล่บี้กับเอเนีย บาสเตียนินี่ท้ายที่สุดก็โดนเอเนียแซงผ่านขึ้นมานะครับแล้วเขาก็โดนอีเคเลโกน่าแซงผ่านขึ้นมาด้วยนะครับ จนสุดท้ายเนี่ย ฟาเบโอ กวาตาโรครับสนามนี้ต้องยอมรับว่าเป็นสนามที่ยากสำหรับรถแข่งยามาฮ่าจริงๆและตัวกวาตาโรเองก็บอกก่อนหน้าลงแข่งขันแล้วว่าเป้าหมายไม่ชัดเจนเพราะว่า race pace เนี่ยมันสู้ใครไม่ได้เลย จบการแข่งขันอันดับที่ 8 ยังคงเก็บแต้มให้กับตัวเองเพื่อรักษาตำแหน่งจ่าฝูงแล้วก็รักษาระยะห่างบนตารางแชมเปี้ยนชิพไว้ได้ต่อเนื่องครับ จบสนามนี้กวาตาโรยังคงเป็นผู้นำมี211คะแนนครับ นี่ครับเปกโก้บันยาย่า ถ่ายคู่กันกับมาร์ค มาเกสครับสู้กันสนุกตั้งแต่รอบแรกจนถึงรอบสุดท้ายจริงๆครับคู่นี้ และนี่คือผลการแข่งขันครับมาสรุปกันหน่อยนึง อันดับหนึ่งครับฟรานเชสโกบันยาย่านักบิดอิตาเลียนครับ จาก ดูคาติเลโนโวทีมครับคว้าชัยชนะครั้งแรกปลดล็อก การแข่งขันในพรีเมียร์คลาสครั้งแรกในชีวิตของตัวเองได้สำเร็จกับการแข่งขันที่มอเตอร์แลนด์อารากอนครับ41 นาที 44.422 วินาทีครับนั่นคือเวลาทั้งหมด อันดับที่2มาร์ค มาเกสครับพยายามอย่างเต็มที่แล้วแสดงให้เห็นว่าเขายังคงแข็งแกร่งอยู่กับการแข่งขันที่มอเตอร์แลนด์อารากอน ตามผู้ชนะอยู่แค่เพียง 0.673 วินาที อันดับที่ 3 โจอันเมียครับโอ้โหออกตัวจาก grid ที่ 7 เรียก race pace มาดีขึ้นเรื่อยๆครับแต่ว่ามันไม่เพียงพอที่จะขึ้นมาสู้เพื่อเป็นผู้ชนะอันดับที่ 3 ถือว่าดีสุดๆแล้วสำหรับโจอันเมียนะครับแล้วก็แสดงความยินดีกับทีม Suzuki Ecstar ด้วยตามหลังผู้ชนะอยู่ 3.911 วินาทีอันดับ 4 อเล็กซ์ เอสปาการโรครับ ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีพยายามสู้กับโจอันเมียแล้วครับแต่ว่าช่วงท้ายเนี่ย race pace มันไม่ได้จริงๆครับตามผู้ชนะอยู่ 9.269 วินาทีอันดับ 5 แจ็คมิลเลอร์ไปบานในช่วงรอบที่ 12 พอบานทีเดียวเท่านั้นครับ อายุการใช้งานของยางหมดไปเลยครับโดนโจอันเมียแล้วก็อเล็กซ์ เอสปาการโรแซงผ่านขึ้นมา จบอันดับที่ 5 ครับแจ็คมิลเลอร์อันดับ 6 คนนี้เซอร์ไพรส์หน่อยผลงานเยี่ยมจริงๆเอเนียบาสเตียนินี่ครับ rookie จากอวินเทียเอสปอนโซรามาครับปีหน้าจะย้ายไปร่วมงานกับเกรซินี่ชารถแข่งดูคาติเหมือนเดิมน่าจับตามองมากครับสำหรับคนนี้อันดับที่ 7 แบรดบินเดอร์ครับ อันดับที่ 8 ฟาบิโอ ควาตาราโรครับสนามนี้ดีที่สุดได้เท่านี้จริงๆเจ้าตัวเองขี่ประคองฝืนสุดๆนะครับยื้อแล้วก็จบอันดับที่ 8 ถือว่าไม่เลวร้ายนัก กับการเก็บคะแนนสะสมบวกให้ตัวเองรักษาตำแหน่งตารางแชมเปี้ยนชิพแล้วก็รักษาระยะห่างเพิ่มออกไปอีกนะครับ อันดับที่ 9 ฮอเก้มาตินครับฮอเก้มาตินสนามนี้ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีติด top 10 ครับ อันดับ 10 ทากะนาคากามิครับนักบิดญี่ปุ่นจาก LCR Honda ตามผู้ชนะอยู่ 16.904 วินาที 11 เนี่ยอีเคเลกวาน่าครับ 12 อเล็กซ์รินครับอเล็กซ์รินน่าชื่นชมออกตัวจาก grid ที่ 20 ค่อยๆไล่ไต่ขึ้นมาครับ หลังจากที่ผ่านไป 6-7 รอบตัวเขาเองทะยานขึ้นมาอยู่อันดับที่ 12 แล้วแต่หลังจากนั้นไม่สามารถที่จะรีด race pace ขึ้นไปสู้กับกลุ่มหน้าได้เลยจบอันดับ 12 ถือว่ายอดเยี่ยม 13 โปเอสปาการโรผิดคาดนิดนึงขึ้นมาอยู่ในกลุ่มที่สู้กับ top 6 ได้แต่ท้ายที่สุดครับ race pace ช่วงท้ายมันย้วยครับตกไปอยู่อันดับที่ 13 14 มิเกลโอลิเวราครับ ฟอร์มแผ่วลงไปเยอะเลยครับ KTM ก็ teammate ของเขาจบอันดับที่ teammate ของเขาก็คือทางด้านของแบรดบินเดอร์จบการแข่งขันอันดับที่ 7 15 เนี่ยเป็นของดานิโลเปตุชชีครับนักบิดอิตาเลียนจาก Tech 3 KTM 16 คาลคัชโลครับ teammate ของฟาบิโอกาตาโรสนามนี้ทำท่าจะคึกคักตั้งแต่วันแรกแต่ท้ายที่สุดพอเข้าสู่การ qualify และก็แข่งขันจริงคาลคัชโลยื้อไม่ไหว 17 โยฮันซาโก้ครับสนามนี้แผ่วไปเยอะครับแพ้ทางแล้วก็ผลงานไม่ดีเลยครับไม่มีแต้มไป 18 มาริกเบียเลสครับเริ่มต้นไม่เร็วนักจบการแข่งขันอันดับที่ 18 แล้วก็ตามหลังผู้ชนะอยู่แค่เพียง 27.128 วินาทีดังนั้นมีทิศทางที่ดีแน่นอนสำหรับการเริ่มงาน แล้วก็การร่วมงาน ของมาริกเบียเลสกับอาพิเลีย 19 เดอะด็อกเตอร์วาเลนติโน รอสซี่ครับฮึดไม่ขึ้นจริงๆ ก็ จบท้ายแถวกับน้องชายครับนั่นคือลูก้ามารินีนั่นเองสนามนี้มีไม่จบการแข่งขัน2คนก็คือเจคดิกสันและก็อเล็กซ์มาเกสครับตั้งแต่ช่วงรอบ2รอบแรก มาดูตารางแชมเปี้ยนชิพกันหน่อยนึงครับ แชมเปี้ยนชิพตอนนี้ฟาบิโอ กวาตาโรยังคงเป็นผู้นำมี214 คะแนนครับ อันดับที่ 2 เปโก้ บันยาย่าขยับขึ้นมาจากอันดับที่ 4 นะครับโกยขึ้นมาจากการเป็นผู้ชนะสนามนี้ร่นระยะห่างจากกวาตาโรเหลือ 53 คะแนน อันดับที่ 3 โจอันเมียครับโจอันเมียสนามนี้จบอันดับที่ 3 แล้วก็ตกมาอยู่อันดับ 3 บนแชมเปี้ยนชิพด้วยตามผู้นำอยู่ 57 แต้ม อันดับ 4 โยฮันซาโก้ตกลงไปเรื่อยๆครับตามอยู่ 77 คะแนนอันดับ 5 แจ็คมิลเลอร์ครับตาม 85 คะแนน อันดับ 6 แบรดบินเดอร์ อันดับ 7 และ 8 ครับโอ้โหอเล็กเอสปาการโรครับแซง teammate คนใหม่มาริกเบียเลส ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 7 บนตารางแชมเปี้ยนชิพแล้วครับยอดเยี่ยมจริงครับอเล็กเอสปาการโรกับ RSGP เบียเลสอยู่อันดับที่ 8 บนตารางแชมเปี้ยนชิพครับสนามนี้ยังไม่มีแต้มอันดับที่ 9 มิเกลโอลิเวร่าครับ แล้วก็มาต่อที่อันดับ 10 มาร์คมาเกสขึ้นโพเดียมสนามนี้ทะยานขึ้นมา 2 อันดับเกาะ top 10 บนตารางแชมเปี้ยนชิพได้อีกครั้งหนึ่งครับมีอยู่ 79 คะแนนตามด้วยฮอเก้มาตินแล้วก็อเล็กซ์รินอันดับที่ 12 ครับ 13 14 15 ครับนักบิดฮอนด้า3 คนเลยทากะนาคากามิโปเอสปาการโรแล้วก็อเล็กซ์มาเกสครับ 16 เอเนบัสเตียนินี่ครับ 17 ฟรานโกมอร์บิเนลลี่ครับคนที่ถามหาฟรานโกมอร์บิเนลลี่สนามหน้าจะ comeback มาสู่สนามแล้วกับการแข่งขัน MotoGP ที่มิซาโนเวิลด์เซอร์กิตนะครับก็จะได้เริ่มต้นงานกับทีมใหม่นั่นก็คือ Monster Yamaha นั่นเองครับขึ้นสู่ทีมโรงงานอย่างเป็นทางการครับ Yamaha อัปเกรดสัญญาให้นะครับส่วนคนที่จะมาบิดแทนฟรานโก มอร์บิเนลลี่ในสังกัดของ Petronas Yamaha SRT คู่กับรอสซี่ก็คืออันเดรียโดวิซิโอโซนั่นเอง 18 ครับอีเคเลโกนา19 ดานิโลเปตุชชี2คนนี้ จะตกงานใน MotoGP ครับแต่ว่าอีเคเลโกนาได้รับข้อเสนอแล้วก็เตรียมที่จะย้ายไปร่วมงานกับ HRC ในการแข่งขัน World Superbike Championship ฤดูกาลหน้าไม่แน่นะครับในอนาคตเนี่ยอีเคเลโกนาอายุยังน้อยอยู่ 20 ต้นๆถ้าเขาผลงานดี อาจจะมีโอกาสได้ comeback มาสู่ MotoGP ก็ได้ เพราะว่านักแข่งในทีม LCR Honda ทั้งทากะนาคากามิแล้วก็อเล็กซ์มาเกสผลงานยังไม่โดดเด่นนักดังนั้นอนาคตของ EK Lecuona ยังมีทางที่จะได้ comeback กลับมา MotoGP อยู่ ไปบิดให้กับ SRC นะครับใน World Superbike ก่อน อันดับที่ 20 ลูก้ามารินีครับอันดับ 21 วาเลนติโน รอสซี่แล้วก็ต่อด้วยสเตฟานแบรเดลแดนนี่เปโดซ่านะครับเปโดซ่าสนามหน้ากลับมาแข่งขันแบบ full race อีกครั้งหนึ่งด้วยสิทธิ์ wild card ให้กับ KTM 24 ลอเรนโซ ซาวาดอรี่ครับตอนนี้ก็ต้องถอยให้กับ มาริกเบียเลสครับ ถอยไปเป็นนักบิดทดสอบแทนที่เขานะครับ มิเคเล่ปิโรอยู่อันดับที่ 25 มีตีโต้ราบัตด้วยนะครับราบัตมาแข่งอยู่ 1 สนาม แล้วก็มาต่อตรงนี้ครับนี่คือคะแนนสะสมประเภทนักบิดจากทีมอิสระหรือว่า Independent Rider Championship โยฮันซาโก้ยังเป็นผู้นำครับ137 คะแนนอเลส เอสปาการโรไล่ขึ้นมาเรื่อยๆครับอยู่อันดับ 2 ตามอยู่ 41 แต้มฮอเก้มาตินอันดับที่ 3 นะครับทากะนาคากามิอเล็กซ์มาเกสคู่หูจาก LCR Honda อันดับ 4 และ 5 เอเนียบาสเตียนินีอันดับ 6 ครับฟรานโกมอร์บิเดลลี่อันดับ 7 อิเคเลโกนาดานิโลเปรุชีอันดับ 8 และ 9 แล้วก็ต่อตรงนี้ครับลูก้ามารินีวาเลนติโนรอสซี่10 11 นะครับลอเรนโซซาวาโดรี12 ก็ตามนี้ครับ คะแนนสะสมประเภททีมนะครับ Monster Energy Yamaha MotoGP ยังคงนำครับมีทั้งหมด 309 คะแนน ดูคาติ เลโนโวทีมครับไล่เข้ามาแล้วอยู่อันดับที่ 2 ครับล่นระยะห่างเหลือแค่ 19 แต้มเท่านั้นเองทีม Suzuki Ecstar ครับตามห่างๆอันดับที่ 3 ตามผู้นำอยู่ 84 แต้ม Pramac Racing อันดับ 4 ครับ Red Bull KTM Factory Racing อันดับที่ 5 Repsol Honda 6 LCR Honda 7 นะครับ Aprilia Racing Team Gresini 8 แล้วก็ Tech 3 KTM Factory Racing อันดับที่ 9 แล้วก็มีท้ายๆครับEsponsorama Racing 10 Petronas SRT ปีนี้ ไม่ดีเลยครับจมอยู่ท้ายตาราง และนี่คือตารางสะสมคะแนนสะสมประเภททีมอิสระนะครับพรามักนำตามด้วย LCR Honda นำอยู่ถึง 99 คะแนนครับคู่หูพรามักเนี่ยผลงานดีจริงๆครับนั่นคือโยฮันซาโก้กับทางด้านของฮอเก้มาติน อันดับ 3 อพิเลีย 4 Tech 3 นะครับ 5 Esponsorama แล้วก็ ปิดท้ายด้วย Petronas Yamaha SRT ครับ และนี่คือตารางแชมเปี้ยนชิพประเภทผู้ผลิตหรือว่า Constructor Championship ครับ ดูคาติผงาดขึ้นมาเป็นผู้นำแล้วโอ้โหชัยชนะสนามนี้ และการที่ฟาบิโอกาตาโร่นั้นจบการแข่งขันถึงอันดับ 8 ทำให้ดูคาติทะยานขึ้นมาเป็นผู้นำบนตารางแชมเปี้ยนชิพครับ มี 250 คะแนนครับแซงหน้ายามาฮ่า 8 แต้ม ซูซูกิอันดับที่ 3 ครับตามอยู่ห่างๆ 76 คะแนนเลย KTM อันดับ 4 Honda อันดับ 5 อันดับ 6 Aprilia นั่นเองครับ ขอแสดงความยินดีนะครับนั่นคือการสรุปผลการแข่งขันสถานการณ์หลังจบเรสคะแนนสะสมของ MotoGP หลังจากที่ผ่านการแข่งขันในสนามที่ 13 ของฤดูกาลนะครับรายการ ทิโซอารากอนกลางปีจบไปด้วยความเข้มข้น สุดยอดมากครับผมเชื่อว่าแฟนๆที่ได้ชมการแข่งขัน ตั้งแต่รอบแรกจนถึงรอบสุดท้ายเนี่ยการไล่บี้ของมาร์ค มาเกส การป้องกันแบบนิ่ง แล้วก็ทำ race pace ได้ยอดเยี่ยมตลอดทั้ง race ของฟรานเชสโก บันยาญ่า มันทำให้เราได้เห็นเกมแบบคลาส 5 ดาวอีกครั้งหนึ่ง ขณะที่โจอันเมียนะครับทะยานจาก grid ที่ 7 ไล่บี้ขึ้นมา race pace ยอดเยี่ยม จบการแข่งขันบนโพเดียมได้ อันนี้ยอดเยี่ยมมากนะครับ จุดเปลี่ยนสำคัญใน race นี้ก็ต้องมองไปที่ race pace ที่ ไม่ดีเอาเสียเลยของจ่าฝูงบนตารางแชมเปี้ยนชิพอย่างฟาบิโอ กวาตาโรไม่สามารถต่อสู้ในกลุ่ม top five ได้เลย จบการแข่งขันอันดับที่ 8 ครับ ยังเอาตัวรอดได้นำเป็นจ่าฝูง ก็หลังจากตรงนี้จะเหลือการแข่งขันทั้งหมด 5 สนาม จะไปเริ่มต้นที่มิซาโนในสุดสัปดาห์หน้าครับ ก็มาติดตามกันดูว่าเกมในการแข่งขันนั้นจะออกมาในรูปแบบไหนครับ